ราคา10บาทนะครับเป็นแก๊สโซฮอร์95นะผมนี่80 90ไปเลยหมดแล้วหมดแล้วเฮ้ยอย่าเพิ่งกลับปิดผ่านเลย โอเคนะครับก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับก็วันนี้ผมมีคอนเทนต์ใหม่ก็คือเติมน้ํามันราคา10บาทนะครับ <Yeah. S 1> เป็นแก๊สโซฮอล์เก้าห้นะผมอ้ mm. องขี่กันเดี๋ยวผมขอเติมก่อน mm. ในถังนี่เกี้ยงเลยนะ mm. เ,นเพื่อนๆดู mm. ตามไม่ติดเลยเ mm. นี่ยเอายังเป็นค้างสายอยู่นะครับ mm. น้ํามันยังเป็นค้างสายอยู่ mm. เราเติมกันเลยดีกว่า นี่อย่าให้หกเลยนะเติมครับเลยผมก็ได้เอาเอ้ยเอาน้ำมันสำรองนี่เดี๋ยวเราจับจีบิตครับเดี๋ยวเราไปานี่จับลูกเบี้ยกัน เอาน้ำมันสำรองได้โอเคไปเลยนี่ขึ้นนะ GPS พอะโอเคเดี๋ยวเราผมในระยะนี้ผมจะขับเป็นแบบแบบปกติที่ผมขับเลยนะครับเพื่อนๆผมจะขับเป็นแบบที่ผมขับปกติเลยก็คือแบบขี่แบบแรงๆเลยนั่นเพื่อนๆน้ำมันสิบบาทจะไปได้ไกลแค่ไหนได้ความเร็วสิ้นสุด ผมจะขึ้นหน้ามาอยู่ประมาณ80-90้นะเพื่อนเอขึ้อนนประมาณ80-90เดี๋ยวบนถนนนี้ขี่เหมือนจะขี่ไม่ได้นะเพื่อนเอเพราะว่าแบบมันเป็นแบบเขตชุมชนนะเดี๋ยวเราไปไปเรืเ่อยๆนี่ก็จะเนริคกูเลยเติมน้ำมันเข้าเปละก็จะเปิดหน้าดูสน่อยตัดผมมาใหม่แต่ว่ามันไม่ very good เบริคกูย กล้องโทรศัพท์จับไม่ได้ปะ่ะนี่แปดสไปเลยว้าวก็จะเบิกูกเลยมันเกๆดอ้ยตะคิวตะคิวตะคิวตะ,วะกินขายมันจะไปได้สักกี่กิโลเมตรหรือว่ากี่วิเอกกี่ชั่วโมงกันไม่น่านถึงชั่วโมงอ่ะประมาณครึ่งชั่วโมงเต็มๆกลมๆ สิบบาทยังไม่ถึงครึ่งขวดเลยเพื่อนๆเดี๋ยวพอติดไฟแดงเนี่ยผมจะดับรถเลยนะครับเพื่อประหยัดน้ํามันจะได้เห็นกันไปเลยนะครับว่ามันแบบกินมากกินน้อยเท่าไหร่เท่าไหร่อันนี้เป็นโซนิกเครื่องเดิมนะครับลูกเดิมหัวเทียนเป็นหัวเทียนเข็มหัวเทียนเข็มนะครับใส่หัวเทียนเข็มชเตอร์สามสามสิบหกแล้วก็คันนี้เติมจริงๆเป็นเติมเป็นปน้นํามันเก้าหนึ่งนะครับเก้าสิบหนึ่ง โอโหไม่ต้องจอดแล้วไฟแดง91นะครับเติมไป91ไปเลยจ้ามันก็ยังโอกโออยู่ขอไล่ร้อยิหน่อยักันโ,โหมันช้าว่าเพื่อนมันขึ้นช้าแต่ว่ามันขึ้นแน่ต่อเกียร์5เลยจ้าเลยเลโก้เลกเลโก้โลเกต เก้าสี่แล้วเพื่อนๆไม่ได้ถึงร้อยว่ะลมแรงมากเลยไม่ได้ถึงร้อยอ่ะแต่ว่าจะไปเลยละกันวู้เกือบร้อยเก้าสิบผมแช่ไปเก้าสิบแล้วกัน,100 100มน,กนไม่เกินเก้าสิบนะเพราะว่ามันไปต่อไม่ได้แล้วอีกนานอะ่ะสิบบาทขี่ได้แทบรอบคลองสี่อะ่ะต่ว่ายัางกระยางหลังจะเป็นไบ Uh, Hello อาการใดๆเลยไม่ฟังเลยไปแล้วเลยจะะลุดกับลมละยังมีอาการแต่ว่าแบบมันอาการตอนอยู่ในหมู่มันกระแปะอะโอ้เสียงมันพ,อพ้อจริงเลยตอนไตลมอย่างแรงตอนจับน่าจะไม่ตู้น่าจะไม่โตลมเลยไปเลยล่ะท่านเอ้ยเกือบร้อยอะขอ,ะขอแช่นะขอแช่นะขอแช่นะโอ้ยเกือบร้อยว่ะลมแม่งตีแน่เลย กําไรเพื่อนๆดูดิ้ําไล้วอ่ากลากร้ลากักลายรเอาดิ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 เว้ยเอาดิมาดิเอาดิดีขยนไปดีนึ่งเอาดิเอาดิขยัไปสามทีดิขยไปสามทีเอาดิจะร้ยแล้ววาจะร้ายแล้วว่าจะร้อยแล้วว่าจะร้อยแล้วว่าจะล้ายแล้วว่าจะล้ยแล้วว่าได้อยแล้วยแล้วว้อ้ว้ว้ยแล้ร้ว้ล้ยแล้ว้ย ไปดิไปดิไหวเวล่าไหวเวล่าร้อยหนึ่งไหวเวล่าไหวเวล่าร้อยหนึ่งอ่ะเอาดิจะร้อยแล้วอ่ะเอาดิไหวเวล่าแช่ยาวๆเลยไหวเวล่าไหวเวล่าไหวเวล่าเอาต้องจับหนังกันอุ้ยขาต้องขาดร้อยหมาดเพื่อนเพืเดี๋ยวผมลองดูทีวีก่อนนะเพื่อน้ำมันดูน้ำมันทั้งเหลืออยู่เลยนะเพื่อนเพื่อน มันยังเหลืออยู่ความเร็วใช้ไปเท่าไหร่แม็กซ์สปีดสามเอ็ดเเท่หน้าไม้แปดสิบแล้วจรงสามสิบงงอะไรครับเนี่ยระยะทางไปสองกิโลห้าสอสิบสามนาทีอะไรครับเนี่ยเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่นะสามสิบเอ็ดเองเหรอไม่น่าใช่มั้งแม็กซ์สปีดสามสิบเอ็ดเท สาเ็น่าจะปลาก,กับเพื่อนๆสาสิเอ็ดหรือสามร้อยวะเอาดีงงเหมือนกันนั่นเนี่ยแต่ผมลองมา,างข้างหลังให้ดูนะครับว่าแบบมันสามร้อยเอ้ยมันสามสิบเอ็ดจริงไหมเนี่ยแค่นี้มันก็จะยี่สิบอยู่แล้วหน้าไม้หกสิบในนี้เท่าไหรอ่อ่ะสี่สิบเจ็ดเนี่ยแม็กสปีดผมเออมันไม่น่าใช่อะ่ะ จะ31เได้ไงอ่ะงงไปหมดซับลองลากทางข้างหลังดนะครับจับด,ดีเนให้ดูแต่ดีกิโลเมตรมันยังขึ้นอยู่เริ่มโอกแล้วอะมันโอกโอกโอกแบบโอกมากเลยอะไรครับเนี้ยยังได้อยู่นะยังได้อยู่นะเดี๋ยวลองเปิดดีเล,ลองซัดดูน้ำมันพอไหมอย่างน้อยก็ขอให้มันหมดใกล้บ้านแล้วครับ เออมีน้ำมันสำรองอ้ว่อ่ะไปเลยมันเริ่มสะดุดแล้วอ่ะไปเลยหกสิบแล้วอ่ะผมว่าเมื่อกี้ก็มีร้อยอยู่อ่ะ GPS นี้มันแข็งประมาณสิบ GPS นะเพื่อนๆแข็แงแข็งสิบ GPS เลยเลย ไปก็รไปก็ไปดิเกือบแปดสิบาเอาดิหน้าไม่เท่าไหร่ครับจะร้ออีกแล้วอ่ะเอาสิวไปก็ลกไปก็ไปโลกเกตเฮ้ยเ,เียเ,เยเๆีเกูก็ส้นมึงนาะข้าในแหมต้องจอดข้างทางดิจะให้ดูเลยระดับแล้วกันเห็นน้ำมัน นี่เ,นเพื่อนเพื่อดูนี่เห็นไหม 76, เ 75, จ็ดสิบหกเอ้เจ็ดสิบห้าจุดสี่หกค่าเฉลี่ยประมาณสิบห้ากิโลเมตรแล้วก็ประ,ระยะทางเป็นสี่จุดสองสี่สองโลสี่กิโลเมตรโอเคมันโอ้กแล้วเพื่อน What's best for me don't listen to my enemies they're just full of jealousy Duh, this legacy you gon see what's left of me you gon see success in me you ain't seen the rest i of just want to be the best it was. Just watch me grow Put me to the test and watch me go This is my quest, I'ma make it known They call me obsessive, oh I know Call me selective with my notes Call me aggressive with my flow Call me offensive even though Don't be gonna lie Life's tough, try to get by Life's rough Yeah, going fast. Okay, 80 and then แชรแปดสิบข้าโค้งก็กิ้งอะ่ะแค่นั้นแหละเอาง่ายๆกิ้งกิ้งเข้าป่าเออประมาณนั้นแหละไม่อยากถ้าคลิปนี้ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะคะผมก็นะเพื่อนๆขออภัยเลยถ้าแบบมันจะจอกเกินไปสนับใครก็ขออภัยเลยนะครับผมทำให้เต็มที่เลยนะนี่ รูปเหมือนลอยเดมเอ้ยน้าอย่างกันนรกมาไปดีกว่าตาตัวเองก็เต็มเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเคียร์อสอดจอยังอยู่ด้วยวะเฮ้ยเคียร์อสอดจอเพื่อนออออเพื่อนเคียร์อสอดจอยังอยู่อ่ะเพื่อนเพื่อนแต่เราจะขี่แบบแช,ช้าๆไปครับเฮ้ยไม่เคยมาตอนตรงนี้ตอนหมดเลยนะยายเขียวอะ่ะยายเขียวยังอยู่อยู่เพื่อนเพื่อนดูดิมาดู นี่เคอาเย็ดเค่ดิรถสอดจอหนมเบอร์วันนะนี่ผมไม่รู้ในกล้องเห็นตอดแต่ลูกตา,ตาผมมาเต็มสองตาเลยนี่พูดจริงล่ะไม่โกหกอลยจักรยานร้่ว น้ำมันมันเดือดข้างในแล้เนี่ยดูไอ้น,นี่เหรอเจยามไมรว่ข่าวใดูน้ำมันมันน่าหมดละมั้งน่าจะยังเหลืออยู่แต่ในถังร้อนมากเพื่อนเฮ้ยจะหมดแล้วไม่ใกล้ความจริงแล้วเพื่อนๆจะหมดแล้วใกล้จะได้เห็นแล้วนะเพื่อนๆ หมดต้องไหนก็เติมแม่งตรงมันเลยเแต่เราจะแช่ไหมมันจะแช่มันจะแช่ไปอีกนะมจะไปเล็กเกออสเลยปิดมันปิดชิวละพร้อมละพร้อมไปต่อละเพื่อนๆพร้อมแล้วครับพร้อมแล้วก็ไปกันเลยดิอุย้ยมันมันเริ่มโอ้กแล้ววะมันหมดตปบไม่ได้แล้วอ่ะมันโอก้กอ่ะแปดสิบไม่น่าขึ้นแล้วตอนนี้ แปดสิบไม่น่าขึ้นเลยว,วะ่ะแปดสิบไม่น่าขึ้นเลยว,ว่ะ่ยหมดปอกอ่ะเอ้ยจะหมดแล้วจะหมดแล้วดูดูจะหมดแล้วจะหมดแล้ว,ลว,ลว,ลวเอ้ยอย่าเพิ่งดับติดผ่านแล้วไง เน้อมันหมดเยียแล้วเยียไปหมดเลยตรงนี้วันนี้เวลยจะถึงบ้านอยู่แล้วเนี่ยเอายังไปได้เนี่ยแหละมันมาได้แค่นี้แหละโอเคตามนั้นในที่สุดตัวช่วยเราก็ได้ใช้สักที น้ำมันหมดแล้วเพื่อนๆนดูดิเกี้ยงถังเนี่ยมาแล้วว่ามันต้องหมดยังไม่ถึงบ้านนี่เปิดให้ดูโหกิโลเนี่ยสี่จสามโดจ5 4เจ็ดห้าจดสี่หกยสิบสามนาทีโอเคนะครับเพื่อนเนก็ขอเติมน้ำมันก่อนแล้วกันจะกลับบ้านเลย มันที่หอมบอดีสุดจะได้มาอยู่ในถังเราซักทีโอเคเล็เข้าบ้านโอโอเคใครที่ชอบชิ้นี้ฝากกดไลค์เดินรักกันเจอกันคลิปหน้าครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับขอเข้าบ้านเลยรับการ